หาซ้ำพวกเจ้านั่นอย่าว่าข่อยเว้าเถาะบ่ได้กินดอกย่างเลอะๆเลอะๆเห็ดอันนี้ มันซ่อนอยู่ใต้ใบไม้พู้นเด้อ
เออ
มันอยู่ใต้ใบไม้ ถ้าบ่เคลียร์บ่หาอีหลีบ่รู้จักหม้องมันบ่ได้
อืม
คือต้องมีจุดที่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน
อาจจะเอาให้ยายแบ่งให้ยายนำ
เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่ เธอไม่เอาน้ำมันเหรอ
ฮะโอ้ยนี่ก็เต็มแล้ว
โอเค เออ เอาไปให้สุปกรณ์ด้วยเด้อ
เออ
แล้วก็เอาถุงห่อไปให้เลานำแหน่ พู้นนะ แกงแล้วก็เป็นสิแซ่บเด้พี่น้อง เฮ้ย น้ำลายใหญ่ติ หุงข้าวแล้วเรียบร้อยละ นึ่งข้าวเหนียวไว้ละ บ่แม่นหุงเด้ นึ่งข้าวเหนียว หุงข้าวเหนียว เคยเห็นคนนึ่งข้าวเหนียวบ่พี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวแหม นึ่งใส่หม้อหุงข้าวแหม เออ จับเทบุบโลดแล้วก็เอาน้ำใส่ให้เพิ่นอีกแหน่ นั่น เอาในถ้วยนั่นเทลงใส่หั้นแล้วบึบโลด เออ นั่นล่ะ แล้วก็เอาน้ำใส่ให้เลาอีกจักหน่อย นั่นล่ะ เอาแต่สิเอา เพราะว่าเอาน้ำน่ะ มันจั่งได้ซดเนาะ ขอบคุณพลังเงียบทุกท่าน แล้วก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ แกงเห็ดจ้ะพี่น้อง แกงเห็ดเผิ้ง
ใส่ยายต้อยกินนำ
ใส่บัก ใส่บวบ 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 โอ๊ย กล้องกระโดดบึ้ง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 จักเป็นหยังมีแต่กระโดดมันร้อนมันร้อน
ฉันละลิตน ฉันละลิตนกล้องเธอ
มันร้อน มันร้อน
ว่ามันมันฮ้อนเบิ่งหน้าตามันแหน่
ไม่หน้าตามันไม่เป็นไรหรอก มันร้อน กล้องมันร้อน ฉันใช้ทั้งวันฉันไม่ได้ปิดเลย
อืม
อืม
มันก็สมควรอยู่เดะมันคุ้มแล้วเดะ
ใช้ทั้งวันไม่ได้ปิดเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ เอามาฝากพี่น้องคลิปแกงเห็ดแซ่บๆเนาะ นี่เจอแล้วขอบคุณที่รับชมบ๊ายบาย
ฮะ แล้วแล้วเด้บัดสิเมียเด้บัด
จ้า เอา ฉันเอาแค่สองนาที เอาให้ครบสองนาทีพอ อืม ไปเอาไปฝากสุภาพก่อน นางไลฟ์สดเก็บเห็ด สงสัยไลฟ์สดเก็บเห็ด หรือว่าไลฟ์สดเห็ดเก็บมาแล้วที่บ้านก็บ่รู้เนาะ
แต่ฉันเมียเด้บัด
อืมๆไป
กินสดให้มันสะใจ
ไปไปสดให้มันส่วง อุ้ยขาดตำบักหุ่งเนาะ
เอากำลังว่าสิฝานเด้เธอโทร
เฮ้ยค่ำแล้วเนาะ
เธอ
บ๊ายบายขอบคุณที่รับชมค่ะ
โทรมา ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เออเธอก็ไปตำ